ครับ สวัสดีครับ ผมจะมาขยายความเรื่อง โปรแกรมของเราที่จะเราจะมีการเรียนรู้นะฮะ เรื่องเนื้อหามวลสารและพุทธศิลป์ ของพระสมเด็จสามวัดนะฮะ สมเด็จสามวัดนะฮะซึ่งมีวัดเกศไชโย วัดระฆังและบางขุนพรหมนะครับ ซึ่งเราจะมีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันในวันที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคมนี้ครับนะฮะวันเสาร์นะครับ แล้วก็วันอาทิตย์ เน้นเรื่องพุทธศิลป์นะครับก็คือวันเสาร์อาทิตย์ปลายเดือนนี้นะครับ ใครที่สะดวกก็มาได้เลยครับนะฮะ การเรียนฟรีครับ มีเฉพาะค่าอาหารแล้วก็ค่าเช่าที่ ห้องประชุมแค่นั้นเองครับนะฮะ ก็กิจกรรมก็จะมีสองวันนะประมาณแปดโมงเช้าถึงห้าโมงเย็นนะฮะ ของวันที่ยี่สิบเก้าและวันที่สามสิบนะฮะที่โรงแรม บีวิทนะฮะบีวิทที่ขอนแก่นนะฮะ บีวิทขอนแก่นนะครับอยู่ที่กลางเมืองนะครับถนนกลางเมืองนะฮะ นะ ก็ กิจกรรมที่สำคัญก็จะเป็นการเรียนต่อเนื่องนะฮะ ที่จากที่สอนที่จังหวัดนครราชสีมาเมื่อ ปลายเดือนที่แล้วนะครับนะฮะ ซึ่งเป็นการเรียนขั้นพื้นฐาน ของทุกเนื้อนะฮะแต่มาก็จริงๆก็เน้น เนื้อผงนะครับเป็นส่วนใหญ่นะฮะเพราะว่าคนที่เข้าประชุมส่วนใหญ่ก็สนใจเนื้อผงกันนะครับ จริงๆผมก็เปิดสอนทุกเนื้อแหละครับแต่ว่าเมื่อเน้นเนื้อผงมากๆเวลาก็เหลือน้อย ในการที่จะเรียนเนื้ออื่นเท่านั้นเองนะครับ ก็เลยมาต่อเนื้อผงก็เลยนะครับว่าเป็นเนื้อและมวลสารของแต่ละวัดนะฮะ ดูพัฒนาการของแต่ละวัดนะคราวที่แล้วเป็นแค่พื้นฐานแยกแท้เก๊แค่นั้นเองนะครับ แต่คราวนี้จะมาพูดว่าเนื้อแท้เนี่ยมีกี่แบบนะฮะและมีพัฒนาการแบบไหนบ้างนะฮะทั้งสามวัดนะฮะ ก็คือวัดเกศไชโยนะครับซึ่งส่วนใหญ่ก็เป็นเนื้อมุกนะฮะ นะเสร็จแล้วก็ ส่วนใหญ่ก็เป็นน้ำว่านนะฮะ พอมาถึงวัดระฆังก็จะ มีเนื้อมุกบ้างเนื้อเปลือกหอยธรรมดาบ้างนะฮะ เนื้อว่านบ้างตังอิ้วบ้างนะครับ แล้วก็มาถึงบางขุนพรหมนะฮะ ซึ่งส่วนใหญ่ก็จะเป็น เนื้อ ปูนภูเขานะครับปูนหินอ่อนนั่นแหละครับนะฮะ แล้วก็ บางส่วนก็จะมีมุกบ้างนะฮะหอยธรรมดาบ้างนะครับ แล้วก็มีน้ำว่านบ้างแต่ส่วนใหญ่ก็จะเป็น เนื้อหินอ่อนผสมกับ ตังอิวครับนะฮะ ซึ่งก็การเรียนครั้งนี้เนี่ย เราจะอ้างอิงข้อมูลประวัติศาสตร์นะฮะส่วนใหญ่ก็อิงมาจาก ฐานใหญ่ที่สุดก็มาจากหนังสือของเตรียมประวายนะครับนะฮะแล้วก็จะมีจากหนังสือเล่มอื่นๆอีก สี่ห้าเล่มนะครับ แต่ส่วนใหญ่ก็จะมีเนื้อหาอิงมาจากเตรียมประวายเหมือนเดิมนะครับเพราะนั้นก็ในที่สุดแล้ว วนไปวนมาก็คืออิงของเตรียมประวายนะครับ นะฮะ และหลักฐานที่เป็นจริงนะฮะคือเอาองค์พระมาดูกันเลยนะครับว่าที่อ้างอิงว่า เนื้ออะไรบ้างวัดไหนบ้างเนื้อแบบไหนบ้างนั้นนะมาดูกันที่เนื้อหาเลยครับไม่เอาที่คำพูดครับ นะ เนื้อหามวลสารและพัฒนาการนะแล้วก็พุทธศิลป์ของพระนะ โดยเน้นพระตัวอย่างที่มีอยู่จริงเป็นวัสดุการเรียนนะ ไม่ได้พูดแต่ปากนะครับไม่ใช่ฮะแล้วการเรียนนี่เราต้องเห็นของจริงนะครับ ถ้าเป็นไปได้เนี่ยให้จับต้องของจริงเลยนะถ้าเป็นไปไม่ได้ก็เอา รูป มาเรียนกันนะครับ นะจึงขอเชิญทุกท่านที่สนใจนะก็ร่วมแลกเปลี่ยนเรียนรู้นะณวันเวลาสถานที่ดังกล่าวโดยแยกเป็นสองวันนะ วันที่ยี่สิบเก้ากรกฎาคมนะเน้นมวลสารและพัฒนาการของทั้งสามวัดนะฮะ วันที่สามสิบกรกฎาคมเน้นพุทธศิลป์นะและบล็อกต่างๆที่มีอยู่ตัวอย่างให้เรียนได้จริงๆนะฮะ แล้วก็ ขอประกาศล่วงหน้านะฮะ ท่านใดที่จะนำพระมาให้ยืมเรียนให้เพื่อนเรียนหรือว่า จะมาให้ผมยืมถ่ายรูปเพื่อจะเก็บไว้เรียนในครั้งต่อๆไปก็นะก็สามารถถ่ายรูปชัดๆมาเลยส่งล่วงหน้ามาได้เลยอย่างน้อยหกรูปนะฮะ หรือถ้าไม่มีกล้องถ่ายก็เอา มาก็ได้ครับแล้วเดี๋ยวเราจะจัดการถ่ายให้นะครับ การถ่ายนี้ก็ขออย่างน้อยหกรูปนะฮะหน้าหลังแล้วก็ข้างทั้งสี่นะฮะ แล้วก็อาจจะถ่ายเน้นมุมต่างๆได้อีกไม่เกินยี่สิบรูปต่อองค์นะครับนะฮะ การเรียนนี้จะมีสักสองวันนะไปเรียนแบบไม่มีค่าเรียนนะครับมีแต่ค่าอาหาร กับค่าเช่าสถานที่อย่างที่บอกแล้วนะของโรงแรมนะฮะซึ่งเหมาจ่ายนะฮะ วันละประมาณแปดร้อยบาทต่อคนครับนะฮะ ก็ขอเชิญทุกท่านครับตามสะดวกเลยครับใครที่จะให้จองโรงแรมให้ก็ บอกมาเลยครับ ก็โรงแรมก็มีหลายราคา สี่ร้อย ห้าร้อย ประมาณนี้ก็มีครับนะฮะหรือพันหนึ่งก็มีนะครับมีหลายราคาครับที่นี่ นะครับ ตามสะดวกครับไม่มีปัญหาครับ ขอเชิญทุกท่านครับที่โรงแรมบีวิทนะฮะโรงแรมบีวิทขอนแก่นนะฮะยี่สิบแปด ยี่สิบเก้ากรกฎาคมนะครับ เน้นเนื้อหาพุทธศิลป์ ของพระสมเด็จสามวัดเลยฮะเกศโยวรคังและบางขุนพรหมนะฮะ เน้นการดูเปลือกหอยเพื่อเทียบกับองค์พระจริงนะฮะใช้ลักษณะนี้เลยนะฮะ เราจะไม่เอาหลักอื่นนะ นะหลักเปลือกหอยยังไงนะฮะเปลือกหอยมุกเป็นยังไงเปลือกหอยธรรมดาเป็นยังไงนะฮะ แล้วก็ หินอุ่นหินปูนหินอ่อนเป็นยังไงเราก็ดูจากตรงนั้นเลยนะฮะ อย่างอื่นเราไม่ ไม่ถือเป็นสาระครับสาระคือเริ่มจากของแท้แล้วก็มาดูพระแท้นะเราจับหลักตรงนั้น จึงกลายมาเป็นเนื้อหาและพุทธศิลป์ของสมเด็จสามวัดเกศโยวัดระฆังและบางขุนพรหมนะขอเชิญทุกท่านครับนะ แล้วพบกันครับ ปลายเดือนนี้นะครับ เสาร์ที่ยี่สิบเก้าและวันอาทิตย์ที่สามสิบกรกฎาคม ครับผมสวัสดีครับ